ผมชื่อธงชัยสุภกร ชื่อเล่นติ๊กนะครับ <coughs> อาชีพก็ อยู่ในแวดวงโฆษณา ทำสื่อโฆษณาอยู่นะครับ มาจากกรุงเทพครับ เหตุผลที่มา ก็ตั้งใจว่าปีใหม่อยากจะมา reset อะไรทุกอย่าง ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะมาที่นี่ ก็ พอดี ลูกเรียนอยู่ที่โรงเรียนรุ่งอรุณ โยมภรรยาก็มาที่นี่2 ครั้งแล้ว ก็ แล้วก็อีกประการหนึ่งอีกเหตุผลหนึ่งคือ รู้จักสนิทกับท่านอั๋นพระอาจารย์อั๋นนะครับ เคยช่วยงานท่านเคยร่วมงานอะไรกันบ่อย แล้วก็ปีที่แล้ว ผมได้มาถ่ายชีวิตของ น้องๆชื่อกลุ่มสกลเฮด เขาก็จะมี อยู่ 3-4 คน แล้วก็ วันที่ผมไปถ่ายเนี่ย คนแรกเขาชื่อยิปซีฮะ ผมไปถ่ายที่ร้านกาแฟเขา แล้วก็ผมเห็นป้ายเขาว่าเปิดทำการเป็นปกติสุข ผมว่าคำนี้มันดีว่ะ แล้วก็ไปคุยไปคุยมา คุยกันสัมภาษณ์กันอะไรกัน ก็เหลือไปเห็นหลวงตาเป็นรูปหลวงอ้อก่อนหน้านั้นเห็นสติกเกอร์ก่อนเขาแปะอยู่ที่กระจก วัดป่าโสมพนัสคำตอบของชีวิตโอ้อันนี้ก็ดีแฮะ ก็ไปเห็นรูปหลวงตา แปะอยู่ที่บนร้านนะฮะเราก็อ๋อมันเป็นอย่างนี้คือก่อนหน้านี้พอรู้จักหลวงตาจากคำบอกเล่ามาบ้างนะครับว่า ถ้าเป็นสาย หลวงพ่อเทียนเนี่ยที่นี่เนี่ย เขาลือกันเลยนะครับว่าเป็นหน่วยซีลของพระแหละ มันแบบว่าเข้มข้นสุด
ติ๊กขอโทษครับเอาไมค์ขึ้นสักน้อยหนึ่งครับ
ๆครับ
ครับ
ก็ เราก็สงสัยนะฮะว่ามันเป็นยังไงแต่ทีนี้ พอเราเจอท่านอั๋นตอนแรกเราก็ยังไม่เข้าใจเพราะว่าท่านอั๋นท่านเป็นพระที่เปิดกว้างมาก ท่านแบบ โอเพนเลยเราก็ยังไม่นึกไม่ออกแต่เราก็รู้แหละว่าที่นี่มันคงมีดีอะไรสักอย่างที่ทำให้คนที่ค่อนข้าง ดื้อค่อนข้างเปิดกว้างท่านยอมรับนะว่า ท่านเป็นอย่างนั้นท่านเคยไป แบบ พวก เด็กๆที่เขาประท้วงกันท่านอยากรู้ว่า เขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยท่านเปิดกว้างมากท่านเป็นคนอยากรู้อยากเห็น เราก็ มาร์กไว้ในใจแล้วว่าที่นี่น่าสนใจ แล้วก็ ย้อนกลับมาที่มาคุยกับน้องๆสกลนคร มันจะมีอยู่3 คน ทุกคนเป็นลูกศิษย์ของหลวงตาหมดเลยซึ่งมันแปลกมาก เราก็เห็น ความคิดเห็นปฏิปทาของเขาแล้วเราก็ทำให้เราอยากรู้ว่าที่นี่มันเป็นยังไง แล้วที่สำคัญคือ ภรรยากลับไปเขามาที่นี่ประมาณผมไม่แน่ใจว่า2 ครั้งหรือ3 ครั้งนะครับ ก็เขาก็จะบอกทุกครั้งว่าเขาได้สภาวะทุกอย่างมันดีขึ้นอะไรเงี้ย แต่เขาก็บอกว่า ถ้ามาที่นี่ต้องระวังนะเพราะว่า เขาแน่วแน่มากผมเป็นคนที่ขี้ง่วงอ่ะนอนง่าย แป๊บเดียวผมก็แบบสลึมสลือหรือสติผมจะแบบล่องลอยง่าย ก็บอกว่า ต้องระวังอาจจะไม่ไหวนะอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากลองดูก็เลยมาฮะ ก็มาครั้งพอมาถึงปั๊บอ่ะ เราก็เห็นเลยว่า ไอ้สิ่งที่ ประทับใจครั้งแรกเลยผมเห็น ความสำรวมในสังฆะ ผมเพิ่งเห็นคำว่า เพิ่งเข้าใจว่าคำว่าน้อม มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าเราเห็น วัดจริยาของครูบาอาจารย์ที่กระทำต่อหมู่สงฆ์ด้วยกันกระทำต่อญาติธรรมอะไรเงี้ยเวลาท่านกราบเวลาท่านไหว้มันน้อมแล้วมันแบบทำให้ใจเราน้อมตามไปด้วยทั้งที่เรามาครั้งแรกเรา เหมือนกับเราแบบเป็นคนใหม่เรายังไม่คุ้นอะไรเลยแต่พอเรารู้สึกว่าเราเห็นอาการกิริยาอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าใจเรา มันเบาลงมันเย็นลง มากขึ้น ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ประทับใจมากๆนะครับ กลับมาที่การปฏิบัติ วันแรก ของผมนี่เละมาก เละมากเริ่มตั้งแต่ขบฉันเลย ตักอาหารแบบ ยังไม่รู้กำลังตัวเองตักเยอะไปนิดนึง กินอาหารเหลือ ก็เสียใจแล้วดีนะที่เราเป็นคนท้ายๆถ้าเกิด มีคนต่อจากเราเยอะแยะเนี่ยเขาคงแบบเสียโอกาสไปอีกนิดนึงอะไรเงี้ยอันนั้นคือโชคดีไป ก็พอช่วงบ่าย มันเห็นเลยว่าแบบกรรมมันตามสนองแล้วเรากินเยอะเราก็ง่วง ง่วงก็เละหน่อย ก็ตั้งมั่นเดินไปนั่งพักไปเดินไปตั้งนั่งพักไปก็อยู่กับเวทนาไป วันที่สองก็ดีขึ้นครับ วันที่สองนี่ กินน้อยลง พอกินน้อยลงแล้วมันก็มีกำลังขึ้นมีกำลังขึ้นนั่งพักน้อยลง ก็ยังไม่ได้คิดอะไรแค่ ทำความเพียรไปก่อน รู้ไป สิ่งที่เจอมากในวันที่สองนี่คือ ความง่วงเนี่ยมันจะมาเป็นพักๆความเมื่อย ก็มาบ้าง แล้วก็ การอยากนั่ง อยากหามันจะหาข้ออ้างอะฮะว่า เอานิดหนานั่งหน่อยนาอะไรเงี้ยนั่ง ผมก็เลยใช้ วิธีตอนแรกผมใช้วิธีแบบซื่อๆเลยผมนับเลย เดินไป เดินมานับหนึ่งหนึ่งรอบนับสองก็กะวางเป้าหมายในใจว่า เอานะครบ100 รอบแล้วมึงก็นั่ง อะไรเงี้ยฮะมันก็อยู่ได้ ก็100 รอบโอเคมันก็จะคิดว่า100 รอบแล้วนะนั่งหน่อย เราก็ไปนั่งจิบน้ำ แต่ไอ้ตอนที่มันจะลุกอะครับ มันก็จะแบบหาข้ออ้างอีกว่านั่งอีกนิดได้ไหมหรืออะไรเงี้ย เราก็ดูมันไป พอ หลังๆมันก็เริ่มพอ100 รอบแล้วมันก็ โอเคมันยังได้เฮ้ย เราก็เดินไปเดินมาเดินไปเดินมา มันก็ได้เยอะขึ้นเยอะขึ้น แต่วันที่สองเนี่ย สิ่งที่มาเยอะมากก็คือความคิด คือเราทำงานอยู่สายงานนี้นะครับมันจะแบบมันโดนฝึกให้ เป็นคนคิดตลอดเวลาตั้งแต่สมัยเรียนทำงานทุกอย่างมันจะต้องคิดตลอดเพราะว่างานมันต้องใช้ความคิด ก็ เพิ่งรู้ตัวว่าบางทีเราคิดเพลินจนแบบเราลืมนับอ่ะ เฮ้ยมัน 5-6 รอบแล้วมันไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ยก็เอาใหม่แสดงว่าไอ้เรื่องนับเนี่ยมันไม่ได้ผลแล้ว ก็เดินไปเดินมาใหม่ ก็วันที่สองก็ดีขึ้นแต่ก็ยังเละอยู่
เอาไมค์ขึ้นอีกจักน้อยหนึ่งก่อนที่จะไป3
ครับ
4 5นะครับ
<laughs>
เอาไมค์ขึ้นสักหน่อย
พอวันที่สาม มันดีขึ้น ตอนเช้ามานั่งสร้างจังหวะก่อนที่จะ ฟังเทศน์นะครับ มันมีอยู่จังหวะหนึ่ง อยู่ๆภาพปกติที่ผมเดินเนี่ยภาพมันจะออกแบบมัวมัวเบลอเบลอมาตลอด2 วันนะนั่งทำจังหวะมันก็จะเบลอเบลอ มีอยู่จังหวะหนึ่งอยู่ๆภาพมันเป็นโฟกัสอยู่ข้างหน้าเลยชัดแจ๋วชัดมาก เราก็รู้สึกเฮ้ย มันดีว่ะ มันดีมากเลยแล้วมันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้สักพักหนึ่ง แล้วพอมันมีเสียง ของพระอาจารย์เข้ามาเนี่ยพอเรา จิตเราได้ยินเสียงมันก็จะเริ่มมีการแชร์ออกไปละ ภาพที่มันชัดมันก็จะค่อยๆ จางลงจางลงแต่มันก็ได้ความรู้สึกที่มันตั้งมั่นขึ้นนะครับ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ดีละ มันน่าจะมีอะไรดีๆ ก็เลยตั้งใจว่าถ้าเป็นไปได้เช้านี้เราจะเดิน ไม่หยุดดู จะลองทำได้ไหม ปรากฏว่าเช้านั้นมันทำได้ พอมันทำได้มันก็มีกำลังใจขึ้น นะครับ ก็ตอนบ่ายก็ลองใหม่ ตอนบ่ายลองใหม่ ก็ดีขึ้น แต่มันก็เหมือนกับที่พระอาจารย์เคยบอกว่า มันจะมีช่วง ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายครับ คือผมจะเป็นคนที่ถ้าเกิดง่วงผมจะเดินเร็วมาก ถ้าเกิดพอไหวแล้วมันก็จะค่อยๆลด speed แล้วพอมันตั้งใจจะเดินช้าอย่างเงี้ยพอมันช้า มันเหมือนรอบมันไม่ได้กับเราเราก็จะเริ่ม กลับมาง่วงกลับมาฟุ้งเราก็ต้องเดินหา speed ที่มันพอดีกับเรา แต่ชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนแบบ เหมือนแบตมันหมด มันจะหนืดมาก มันก็จะมีเวทนาเข้ามาแล้วว่าเอ้ยเมื่อไหร่มันจะหมดเมื่อไหร่มันจะหมดอะไรเงี้ยแต่ว่าจิตมันยังตั้งมั่นอยู่ว่าอีกนิดเดียวเราทำได้แล้วยังไงก็ต้องทำให้ได้และมันก็ผ่านไปได้ มันก็เป็นอย่างนี้อยู่ประมาณ 2-3 วันนะครับทีนี้มันก็จะ ความรู้สึกมันได้แล้วมันก็เดินได้แต่มันก็ยังมีความคิดจรมาตลอดเวลา แต่มันก็จะเห็นชัด อ๋อมันจะมีเรื่องเวลาเรา อยากหิวน้ำอยากกินน้ำบางทีมันก็ล่อเรานะมันก็เห็น ว่าเอาสักนิดไหมอะไรเงี้ยอยากจิบน้ำไหมบางทีร่างกายเราต้องการน้ำนะอะไรเงี้ยเราก็ยังรู้สึกว่า เฮ้ยมันน่าจะได้นะ คนเรามันต้องขาดน้ำได้มากกว่านี้ ก็ทนได้ แล้วก็ 2-3 วัน 3-4 วันที่ผ่านมา ต่อจากนั้นมันก็ได้ความรู้สึกดีนะครับ แต่มันจะมีตอนจบเนี่ย มันจะมีความ พอได้ยินเสียงระฆังดังอ่ะ มันจะมีความโล่งใจ เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะมันไม่ใช่ละมันแบบ มันเหมือนกับ เรา รอให้มันผ่านไปเสียทีมากกว่า ก็เลยวางใจใหม่ จนกระทั่งวันที่6วันที่7พอ ปฏิบัติไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันได้ยินเสียงระฆังเนี่ย มันเริ่มรู้สึกว่า มันธรรมดาแล้ว มันก็แค่ผ่านไป มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
วันไหนดีที่สุดเลยล่ะ
จริงๆถ้าถามว่าวันที่รู้สึกดีที่สุดคือวันที่3วันที่เรารู้สึกว่ามันเจอความโล่งครั้งแรก
โอ้ได้เจอสติเจอความรู้สึกตัวเจอความโล่งอ่ะนะเนาะ
ใช่ใช่เจอความตั้งมั่นครั้งแรกนะครับ
ได้สัมผัสอ่ะนะ
ครับแล้วก็วันสุดท้ายนี่ มันเดินแบบธรรมดาแล้วมัน
ปล่อยวางแล้ว
ใช่ใช่ครับ
ตอนแรกเห็นโยมพี่บอกว่า จุดประสงค์ของการมาครั้งนี้ มาเพื่อรีเซ็ตบางสิ่งบางอย่าง ในหัวออกใช่ไหม
ครับ
มีเหตุผลอื่นอีกไหม
เหตุผลอื่นจริงๆอยากรู้ครับ
อืม
คือ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมไปช่วยงาน ปกติบางครั้งผมก็เป็นอาสาไปช่วยงานของพระอะไรบ้าง ช่วยสวนโมกกรุงเทพบ้างอะไรเงี้ยนะฮะก็มีโอกาสได้เจอครูบาอาจารย์เยอะ เราก็จะเห็นปฏิปทาของแต่ละสำนักแต่ละสาย เราก็อยากรู้ว่า ทางนี้มันเป็นยังไง
เป็นยังไงอะเนาะแล้วสรุปเราได้
ใช่ใช่
reset ไหม
ได้ reset ครับ
ได้ reset เนาะ
ครับ
ไออาการ reset นี่มันเป็นยังไงเนี่ยก่อนเข้ามาไอที่ยังไม่ reset มันเป็นยังไงแล้วเข้ามาแล้วบอกว่าได้ reset แล้วเป็นยังไงอะ
อืม ก่อนมาเนี่ยผมเป็นคน ปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ สติไม่ค่อยอยู่กับตัวเท่าไหร่ ก็ มันจะแบบหลงหลงเบลอเบลออะไรเงี้ยฮะ
อืม
กลับมาตอนนี้ก็ชัดขึ้นมาก
อ๋อสติมันชัดขึ้นเนาะ
ฮะ ครับ
คือหมายถึงเรามาฝึกสติสติมันก็ช่วยอะนะ
ใช่ใช่ใช่
อย่างที่บอกว่าโดยอาชีพแล้วเป็นอะไรนะครับครีเอทีฟเนาะ
เป็นผู้กำกับครับ
เป็นผู้กำกับเนาะ ก็ต้อง วางแผนคิดเรื่องบทนักแสดงอะไรเอ้าความคิดเยอะเนาะแล้วมาที่นี่อ่ะจัดการกับความคิดยังไง
ใช่ใช่ ใช่ครับ อย่างที่บอกคือ ผมมองเป็นทางภาพตลอดเพราะว่าเราทำงานทางภาพ
อืม
ผมเอาความรู้สึกที่เรามองอะไรเบลอๆอะพอมันรู้สึกว่าเบลอเนี่ยเราจะรู้สึกตัวว่า มันหายไปแล้วเราต้องปรับโฟกัสให้มันชัด
อืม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 
ผมก็อยู่กับอย่างนั้นนะฮะ
อืม
อย่างมีอยู่วันหนึ่งวันที่สามทางจงกรมผมเนี่ยมันมีไม้ไผ่อยู่อันหนึ่ง อยู่ๆมันก็ล้มขึ้นมา แล้วมันก็ล้มขวางทางแล้วผมก็มองเอ๊ะเราจะเดินได้ไหมนะ แล้ว เราก็ไปลองดู เราก็เห็นว่าเอ้ยไอ้ที่เราเดินเนี่ยมันผ่านได้มันจะเฉียดหัวไปนิดนึงเราก็เลยเออ คือผมเป็นคนอยากลองอยากทดลองอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
ก็เลยอ่ะเดินทางนี้แหละถ้ามันเบลอมันก็คงโดนหัวแล้ววะอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันก็ผ่าน มาได้มันโดนกระแทกไปครั้งหนึ่ง
อืม
นอกนั้นมัน ก็รอดมาได้
ได้รู้ละ
ครับ
เอาขอนอกเรื่องนิดนึงตอนแรกเห็นบอกว่า ภรรยามา
ครับ
ปฏิบัติธรรมก่อนเนาะ
ครับ
โอ้ยอยากจะรู้เลยอยากรู้ แทนคนที่มีภรรยาอยู่เผื่อส่งภรรยามาปฏิบัติธรรมบ้าง
ครับ
ก่อนที่ภรรยามาปฏิบัติธรรม กับความรู้สึกหลังที่ภรรยาเรามาปฏิบัติธรรมแล้วมีการเปลี่ยนไปยังไงเวลาเราใช้ชีวิตอยู่กับเขา มันดีขึ้นหรือมันไม่ดีขึ้นยังไง
เออ ก็ดีขึ้นนะฮะ มันจะมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีนะครับ
ไหนลองเล่าดิ
ด้านดีคือเขากลับไปเนี่ย เขาจะ ตั้งมั่นขึ้นอะไรขึ้นแต่มันกลายเป็นว่า เราเนี่ย ดูแบบแย่ลง <laughs> เพราะฉะนั้น ก็เขาก็ถึงอยากให้เรามาที่นี่เพราะเขาได้อะไรมา
ศีลมันจะได้เสมอกันนะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ แล้วก็ แต่สิ่งที่เขาได้เขาเล่าให้ฟังเนี่ย
อืม
มันก็ได้กับเขาเยอะจริงๆเพราะว่า
อืม
เขาเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่ง
การใช้ชีวิตมันง่ายขึ้นไหม ชีวิตครอบครัว
ก็ง่ายขึ้นแต่ว่าผมว่าชีวิตทางโลกมันก็มีอะไรที่มันทำให้เราสามารถสติหลุดหรือ หลงหรืออะไรไปได้ตลอดเวลาแต่สิ่งที่ทำให้เขาเปลี่ยนไปบางอย่างที่เขาให้เล่าให้ฟังก็คือ
อืม
ความกลัวเขาหายไป
โอ้อืมอืมอืม
เขาเป็นคนที่แบบเมื่อก่อนเขาขี้กลัวมาก
อืม
อยู่ๆมันก็หายไปอะไรเงี้ย เขา ทนลำบากได้มากขึ้น
อืมอืมอืม
เมื่อก่อนเขาอาจจะนอน
ทนลำบากกับเราได้มากขึ้นอ่ะเนาะ
ไม่ใช่ครับหมายถึงว่าทนลำบากกับชีวิตได้มากขึ้นแต่ไอ้เรื่องทนกับเรานี่ก็ยังไม่แน่ใจ
อ๋อ
<laughs> ก็ดีครับ
อืมเอ้า7 วันเนี้ยแหละ มีอะไรที่ได้แบบจังๆเลยไอ้เนี้ยโอ้โหได้จังๆเลยแล้วคิดว่าเอากลับไปใช้ได้ละ
ถ้าสำหรับผมเนี่ยจังๆเนี่ยยังไม่มาครับมันยังไม่ได้ผมก็เลยกะว่ามันคงต้องมาซ้ำ
มาซ้ำเนาะเออเป็นจุดเริ่มต้นอ่ะนะ
ฮะ เมื่อวานผมไปเห็น แผนที่ที่นี่มันจะมีห้องมืดอยู่ ผมรู้สึกว่าอยากลอง
อืมอืมอืม dark room dark room โอ้ยได้ลองได้ลองได้ลองมาซ้ำเดี๋ยวได้ลองเนาะ
อยาก ลองมาก ครับ
เอ้าขออีกภาพหนึ่งอีกภาพหนึ่งหมายถึงว่าโยมพี่บอกว่าเวลาคิดเนี่ยเนื่องด้วยงานแล้วเลยจะทำให้โยมพี่คิดอะไรเป็นภาพ ขอ ภาพของวัดป่าโสมนัส ในความคิดของโยมพี่ซิว่าเป็นภาพยังไงอ่ะ
ผมนึกถึงหมู่สังฆะนะครับ
อืมอืมอืม
ผมเห็นความพร้อมเพรียงความมีระเบียบ การทำให้เห็นโดยที่ การเป็นโดยตัวอย่างโดยที่ทำให้เห็นโดยที่ไม่สอน
อืมอืม
การปฏิบัติมันคือการสอน
อืมอืม
ครับ
อืมอ้าวสุดท้ายแล้วอยากจะ ให้ข้อแนะนำแก้ไขติเตียนหรือว่าฝากอะไรไว้กับคนที่กำลังอยู่ประมาณ89ล้านคนตอนเนี้ย
อันดับแรกเนี่ย ผมต้องขอบคุณ ญาติธรรมทุกท่านด้วยนะครับที่เป็นกำลังใจอีกอย่างหนึ่งที่ผมประทับใจที่นี่คือจิตที่มันเป็นกุศล เนาะบางวันเราไปช่วยอย่างบางวันเราไปช่วยเก็บเสื่อ เราวางจานของเราไว้ พอเราทำกิจเสร็จกลับมาจานหายไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าอยากให้สังคมข้างนอกอ่ะ มันเป็นอย่างเงี้ย มันมีจิตที่น้อมที่
อืมอืม เอื้อเฟื้อกัน
ใช่ครับ
อืมอืม
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กัน
อืมอืมอืม
ลานจงกรมของผมเนี่ย แบบว่ามีทุกแบบแต่ว่า เราเห็นเพื่อนๆที่ปฏิบัติมาเราจะรู้สึกว่าเรามีกำลังใจเราอยากเดินไปกับเขา
อืมอืม
เราเห็นความมุ่งมั่นของเขานะครับ แล้วก็ อยากจะบอกว่าจริงๆแล้ว เราอาจจะได้สภาวะหรือได้อะไร 7-8 วัน ที่นี่แต่จริงๆแล้วออกไปข้างนอกเนี่ยของจริงมันรออยู่
อืมอืมอืม
แค่ออกไปจากวัดเนี่ยมันอาจจะหลุดได้แล้ว
อืม
แล้วไปถึงบ้านเนี่ยมันอาจจะมี สารพัดปัญหาโน่นนี่หรือกิจภาระที่ต้องทำมันพร้อมที่จะพลากสติออกจากเราได้ตลอดเวลา ก็อยากให้ทุกคน ตั้งมั่น และมันก็จะผ่านไปได้ ขอให้ทุกคนเจริญในธรรมครับ
สาธุ